นายจตุพรพรหมพันธ์กล่าวว่า
ทราบว่ามีใบสั่งไม่ให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์ แต่ขอเตือนศาลรัฐธรรมนูญว่าที่ผ่านมาได้ยุบพรรคเล็ก สิบเก้า พรรค และยุบพรรคใหญ่มา สาม พรรคโดยไม่มีการไต่สวน ผมทราบว่า เจ็ด คนในศาลรัฐธรรมนูญมีปัญหาในการพิจารณาคดี และบางคนใน เจ็ด คนมีพฤติกรรมไม่สมควรเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีหลักฐานชัดเป็นคลิป ไม่ได้แตกต่างจากผู้บัญชาการตำรวจจังหวัดตาก ถ้าได้สัญญาณว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายเหมือนที่ตัดสินยุบพรรคพลังประชาชน พรรคชาติไทย คนไทยจะได้เห็นคลิปนี้แน่นอน ซึ่งจะนำไปสู่หายนะของศาลรัฐธรรมนูญแน่ เรื่องนี้ไม่ได้แบล็กเมย์แต่เป็นเรื่องจริยธรรม เปิดออกมาเมื่อไหร่เป็นเรื่องใหญ่ที่คนไทยทั้งชาติจะช็อกกันทั้งประเทศ วันนี้ทราบว่ารังสีอำมหิตเริ่มส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์แล้ว
ปมปัญหามีอยู่ว่าศาลรัฐธรรมนูญสั่งได้จริงหรือศาลรัฐธรรมนูญเคยยุบพรรคอื่นแล้วต้องยุบพรรคประชาธิปัตย์ด้วยหรือ และรังสีอำมหิตเริ่มส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์ที่จตุพรขู่ว่าจะเปิดคลิปนั้นคือใครและคลิปที่ว่ามีจริงหรือไม่
อาจารย์บัญชัยครับ คุณจตุพรบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งได้
ครับ
มีรังสีอำมหิตกำลังสั่งห้ามไม่ให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์อาจารย์จะว่าอย่างไร
คือเท่ากำลังดูถูกเหยียดหยามตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเลยนะครับอาจารย์
อืม
หาว่าเป็นบุคคลเนี่ย ทำงานตามคำสั่งหรือมีใบสั่งของคนอื่น เป็นคนที่ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเลย
อืม
เหมือนกับเขาจะสั่งซ้ายหันได้ขวาหันได้จูงจมูกไปก็ได้ครับอาจารย์ นั่นหมายความว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเจ็ดคนเก้าคนเหล่านี้ เป็นอะไรอาจารย์
ถ้าเขาไปเทียบเคียงได้ไหมว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปีสี่สี่ที่ตัดสินคุณทักษิณ ยังสามารถจะแทรกแซงได้สามารถจะจูงได้ทำไมศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ มันก็เป็นศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นก็อาจจะถูกจูงได้แทรกแซงได้จะว่าไง
กำลังบอกใช่ไหมว่าผมเนี่ยชั่วแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นคนอื่นเนี่ยต้องชั่วเหมือนที่ผมชั่วบ้าง
อืม
ผมว่าเป็นคนละเรื่องคนละประเด็นเลยครับ
อืม
ผมว่าอาจารย์ในฐานะที่เป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบและก็เป็นผู้ใช้รัฐธรรมนูญในฐานะเป็นสวใช้รัฐธรรมนูญปีสี่สิบ
ครับ
และก็เกี่ยวข้องตอนที่มีการตัดสินคดีของคุณทักษิณปีสี่สี่
ครับ
ที่เห็นและรู้เหตุการณ์ในขณะนั้น ผมว่าอาจารย์น่าจะต้องมองออกว่าที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันนี้ กับชุดปีสี่สี่ที่ตัดสินคดีคุณทักษิณที่มาที่ไปเนี่ยมันต่างกันยังไง
ศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสินคดีคุณทักษิณซุกหุ้นหนึ่งเมื่อปีสี่สี่เนี่ย
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญชุดนั้นเนี่ยมีการสรรหาที่มาจากจำนวนบุคคลทั้งหมดสิบสี่คน
ครับ
แต่ว่าสี่คนเนี่ยเป็นการสรรหามาจากพรรคการเมือง
ครับ
เป็นตัวแทนพรรคการเมืองเลือกกันมาเองสี่คน
อ๋อ
ตกลงเมื่อตัวแทนพรรคการเมืองและส่วนใหญ่ก็จะได้ตัวแทนพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลสมัยนั้นเลือกกันเข้ามาเป็นตัวแทนกรรมการสรรหา
อ๋อแปลว่าพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมกัน ก็เท่ากับว่าเสียงเกือบจะส่วนใหญ่เยอะอยู่แล้วสิอาจารย์
คือสี่คนคณิรัฐธรรมนูญปีสี่สิบไประบุไว้ด้วยว่า ผู้ที่จะได้รับการสรรหาจะต้องได้คะแนนสามในสี่
โอ้
พอสามในสี่ต้องได้สิบเอ็ดเสียงจากสิบสี่เสียง
อ๋อ
ตกลงถ้าสี่คนนี้กีดกันไม่ให้คนไหนเข้าไปคนนั้นไม่มีวันได้เป็นศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
พรรคร่วมของไทยรักไทยในขณะนั้นนี่บล็อกไว้นี่เรียบร้อยเลยอาจารย์
เรียบร้อยเลยแล้วการก็เป็นเช่นนั้น
อ้าว
ผมตรวจสอบดูเพราะว่าผมเป็นสวและผมทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการในการตรวจสอบประวัติและตรวจสอบกระบวนการสรรหา พบว่าบุคคลดีดี คะแนนไปแปด เก้า สิบไปไม่เกินสิบติดอยู่แค่เก้าแค่สิบ
ครับ
เพราะสี่นี้เขาไม่ให้
อ๋อ
ตกลงในที่สุดเขาเบื่อในการสรรก็เลยไปได้คนอื่นเข้ามาซึ่งก็เป็นพรรคพวกของเขา แล้วก็เลยมีปัญหาในที่สุด ไอ้ระบบนั้นเนี่ยก็เลยรื้อใหม่เพราะระบบนั้นเนี่ยมันได้ทั้ง
อ๋อ
ศาลรัฐธรรมนูญปปชกกตที่มีปัญหาอย่างเช่นสามหนาห้าห่วงจำได้ไหม
อ๋อก็มาจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้
มาจากรัฐธรรมนูญปีสี่สิบที่ให้พรรคการเมืองมีตัวแทนเข้าไปอยู่ในกรรมการสรรหา
จำได้เลยครับ
ตกลงรัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็เลยรื้อใหม่
สรุปว่าไอ้ที่มาเนี่ยมัน
มันมีปัญหา
มีปัญหาเอาล่ะ
แต่รัฐธรรมนูญปีห้าสิบได้เปลี่ยนศาลรัฐธรรมนูญเสียใหม่
ครับ
เปลี่ยนองค์กรอิสระเสียใหม่เที่ยวนี้เนี่ย เราเอาผู้แทนจากศาลฎีกาคัดเลือกกันเองให้ได้สามคน
ครับ
เอาผู้แทนจากศาลปกครองสูงสุดคัดเลือกกันเองให้ได้สองคน
อืม
เอาผู้แทนจากนิติศาสตร์ให้ได้คัดเลือกกันเองให้ได้สองคน
ครับ
รัฐศาสตร์อีกสองคนพูดง่ายๆว่าไม่เอาแล้วพวกพรรคการเมืองเข้ามาเพราะเข้ามาจะให้ศาลนี้ไปตัดสินเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองมันแทรกแซงน่าดูเลย
แล้วกรรมการสรรหาที่จะเลือกนิติศาสตร์เลือกรัฐศาสตร์พวกนี้ก็ มาจากศาลประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่การเมืองเข้าจะไปแทรกแซงเข้าที่จะไปสั่งการอะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
หรือว่ายากมากๆเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าที่คุณจตุพรพูดเนี่ยผมคิดว่าก็จะต้องดูว่าศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้มันสั่งได้เหมือนชุดนั้นไหม
ครับเออสรุปแล้วเท่าที่มองอาจารย์ที่มาที่ไปเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีการสั่งได้
ถูกต้อง
เพราะที่มานั้นไม่ได้เชื่อมโยงหรือเกี่ยวโยงกับพรรคการเมืองสมัยที่ตัดสินคดีซุกหุ้นของคุณทักษิณ
ยิ่งกว่านั้นถ้าอาจารย์ลองเปรียบเทียบพฤติกรรม ของนายกสมัยนั้นคือคุณทักษิณกับนายกสมัยนี้คืออภิสิทธิ์
เออ
มันเหมือนหรือมันต่างกันพฤติกรรมของสองคนนี้เพราะว่ากำลังตอนนั้นกำลังจะยุบพรรคพรรคหนึ่งหรือตัดสินคดีคุณทักษิณเที่ยวนี้ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ตกลงนายกสองคนนี้มีพฤติกรรมเหมือนหรือต่างกัน
ครับ ต้องให้คนที่รู้ทันทักษิณเนี่ยคลายประเด็นนี้ครับ
อ้าวอีกแล้ว <laughs> ผมคิดว่าทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ชอบแทรกแซง มีแทรกแซงจัดตั้งกระบวนการในการพยายามไปกดดันปปช ไปกดดันศาลรัฐธรรมนูญวิ่งเต้นเอาน้องเนี่ยไปวิ่งเต้นกับศาลรัฐธรรมนูญทีละคน
อ่า อ๋อ
บอกว่าตอนนี้ได้มาแล้วสามเหลืออีกสองเท่านั้นถ้าท่านจะกรุณา
โอ้
และลูกของท่านทำงานอยู่กระทรวงการต่างประเทศอยากจะไปเป็นอยู่สถานทูตไหนบอกสิอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ อ๋อ
โอ้
อำนาจก็ใช้
ใช่
เงินใช้ไหมอาจารย์
เงินก็ได้ยินว่าใช้ด้วย
โอ้
วิ่งเต้นกันแหลกลานเลยตกลงนั่นคือพฤติกรรมของนายกสมัยนั้นที่ชื่อทักษิณชินวัตร
อ๋อ
แต่ นายกอภิสิทธิ์นี่อาจารย์มองว่าอย่างไง
เท่าที่ผมดูแล้วพฤติกรรมในเรื่องเอาละเรื่องการใช้อำนาจเพื่อการนี้
อืม
ผมยังไม่เห็นมีเหมือนคุณทักษิณเลย
อืม
ที่จะไปบีบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือจะไปแทรกแซงกับศาลฎีกานักการเมืองการเมืองเนี่ย เท่าที่ดูพฤติกรรมแล้วท่านก็ปล่อยเป็นอิสระ
อืม
และเท่าที่ดูการต่อสู้คดีมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นระดับคุณชวนหรือบรรดาพรรคต่างๆเนี่ยพลพรรคในพรรคประชาธิปัตย์ก็พยายามต่อสู้ไปตามกระบวนการ
อืม
ไม่ได้เคยมีพฤติกรรมที่จะเอามวลชน
อืม
คนของพรรคประชาธิปัตย์สมาชิกมากดดันเหมือนสมัยคดีซุกหุ้น
อืม
ก็ไม่มี และที่สำคัญที่สุดกระบวนการซื้ออาจารย์
ครับ
เหมือนที่คุณทักษิณทำไม่ว่าจะเป็นถุงขนมก็ดี
อืม
ไม่ว่าจะปรากฏว่าไปจ่ายกับคนนู้นคนนี้ก็ดี
อืม
อาจารย์เคยได้ยินไหมครับ
เคยสมัยนั้นแต่สมัยนี้ไม่เคยได้ยิน
และถ้ามีสมัยนี้อาจารย์ว่า คนอย่างจตุพรหรือคนอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไม่รู้เป็นไปได้ไหมครับอาจารย์
อืมมันคงแฉหน้าดูเลย
โอ้โห นี่ขนาดยังไม่มีเลยบอกว่ามีคลิปแล้วเพราะฉะนั้นนี่ถ้ามีการจ่ายเงินจ่ายทองจริงเนี่ยผมว่าประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดหรอก
แล้วที่จตุพรบอกว่ามันมีรังสีอำมหิต สั่งแล้วว่าไม่ให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์จตุพรเขาหมายถึงยังไงรังสีอำมหิต
ผมว่าเขากำลังจะพูดพาดพิง ถึงอาจจะบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่มีอำนาจ
อืมอยู่ในระดับสูง
เออนะครับในทำ
เขาใช้คำว่ารังสีอำมหิต เอ๊ะมันจะคล้ายๆกับเจ้านายเขาเคยพูดว่าผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
น่าจะเป็นอย่างนั้น และหมอนี่เวลาพูดนั้นมักจะฉวัดเฉวียน
เออ
เฉียวไปเฉียวมาโดยตลอดเลยอาจารย์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าเขาคงมีนัยยะสำคัญอย่างหนึ่งอย่างใดว่าพรรคประชาธิปัตย์
อืม
มีคนระดับสูงเนี่ย
อืม
พยายามที่จะช่วยเหลืออยู่
อืม
โดยใช้รังสีอำมหิตนั้นสั่งการมา
คืออาจารย์วันชัยเท่าที่ผมนั่งดูบ้านเมืองอยู่ ผู้ที่มีบารมีหรือผู้ที่มี พูดง่ายๆว่าเป็นผู้ที่คนเขาเคารพนับถือกันทั้งบ้านทั้งเมือง ผมไม่เห็นเลยว่ามีใครไปแทรกแซงตุลาการ เท่าที่เห็นก็คือว่าผมก็นั่งวิเคราะห์มาโดยตลอด บ้านเมืองของเราเนี่ยอำนาจสูงสุดเนี่ยมันมีอยู่สามฝ่าย
ครับ
ก็คือฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝ่ายบริหารเหลวไหลไม่ได้เรื่องโกงบ้านกินเมือง
ครับ
ฝ่ายนิติบัญญัติถูกครอบงำคือรัฐสภาถูกครอบงำก็เห็นมีแต่
ครับ
เราภาวนาและก็ขอให้ฝ่ายตุลาการเนี่ยเป็นหลักของประเทศทำตามกฎหมายดูแลบ้านเมืองด้วยความยุติธรรมผมไม่เห็นว่ามีใครคนใดไปบอกว่าให้ฝ่ายตุลาการเข้ามาเพื่อที่จะไปเล่นงานคนนั้นคนนี้แต่ได้แต่บอกว่าให้เป็นหลักสำหรับบ้านเมือง
ไป อ๋อให้ทำการตามหน้าที่
ใช่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยจึงมองไม่เห็นเลยว่า เอ๊ะ ตุลาการนี่จะถูกสั่งได้ด้วยวิธีใดแบบใด และผมว่าที่สำคัญเลยนะอาจารย์
อืม ครับ
ตุลาการนี่ต้องถือว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน
อืม
ถ้าตุลาการเนี่ยไม่เป็นหลักของบ้านของเมืองแน่นอนครับฝ่ายนิติบัญญัตินี่มาจากการเลือกตั้ง ก็ย่อมจะทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนหรือคนที่ตัวเองเลือกตั้งมาเพื่อคะแนนของตัวเองรวมทั้งฝ่ายบริหารด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตุลาการต้องเป็นหลักต้องเป็นเสาหลักยึดให้ได้
อืม
เมื่ออำนาจทั้งสองไม่ทำหน้าที่ ตุลาการต้องเข้าไปจัดการให้บ้านเมืองอยู่กับร่องอยู่กับรอย
ถูกต้อง มีคนเขาบอกว่ามีแต่ทักษิณเท่านั้นที่ใช้รังสีอำมหิตเนี่ยเห็นด้วยไหม
อาจารย์ครับทั้งซื้อทั้งขายทั้งแลกทั้งเปลี่ยนเหล่านี้เราเรียกว่ารังสีอำมหิตไหมอาจารย์
เออ และ ใช้รังสีอำมหิตจนเกิดการเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยเรียกว่ารังสีอำมหิตไหม
โอ้โหยิ่งกว่ารังสีอำมหิตนี่ก็ถือว่าโหดร้ายด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ที่จตุพรพรหมพันธ์ พูดออกมาด้วยว่า ศาลรัฐธรรมนูญเคยยุบพรรคอื่นๆมาแล้วหลายพรรค ต้องยุบพรรคประชาธิปัตย์ด้วยในฐานะที่อาจารย์เป็นนักกฎหมายอาจารย์จะคลายปมนี้อย่างไร
อาจารย์ครับผมขอย้อนถาม เมื่อเร็วๆนี้ศาล อาญา
อืม
มีคำพิพากษาคดีฆ่าต่อเนื่องโดยตัดสินประหารชีวิต และอีกคดีหนึ่งเป็นแท็กซี่
อืม อืม
ที่ฆ่าผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็จับเด็กมาเป็นตัวประกัน
อืม
ศาลก็มีคำพิพากษาประหารชีวิต
อืม
เป็นคดีอาญา
อืม
ดังนั้นที่นายจตุพรเนี่ยโดนคดีอาญา
อืม
และถ้าขึ้นศาล
อืม
ศาลจะต้องตัดสินประหารชีวิตนายจตุพรด้วยใช่ไหม
เออถ้าใช้หลักการเดียวกับที่จตุพรพูด
เออหรือบรรดาหรือบรรดาแกนนำต่างๆที่มีคดีอยู่และบางคนเนี่ยกำลังถูกจับมาดำเนินคดีอย่างนั้นขึ้นศาลคดีอาญาเนี่ย
ว่าซะ เออ อืม
ต้องตัดสินประหารชีวิตด้วยใช่ไหมอาจารย์
อืมถ้าย้อนไปเขาก็จะรู้สึกตัวเลยว่าเออเราพูดผิดไปแล้ว
เออ
จริงๆแล้วจะต้องดูตามเนื้อผ้าใช่ไหม
ใช่
ว่าความผิดนั้นเป็นความผิดอะไร
ครับ
หนักหนาสาหัสแค่ไหน แม้กระทั่งความผิดเดียวกันแต่ความหนักหนาสาหัสต่างกันโทษก็ต่างกัน
ใช่ครับไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยนี่คดีอาญา
อืม
แล้วไอ้นั่นคดีอาญาเลยจะต้องตัดสินประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตเหมือนกันอย่างที่นายจตุพรพูดว่ายุบพรรคอื่นๆแล้วต้องยุบพรรคประชาธิปัตย์มันคนละเรื่องคนละประเด็นเลยครับอาจารย์
ถ้างั้นผมขอเรียนรู้หน่อยได้ไหมว่าที่เขาเคยยุบพรรคไทยรักไทย ยุบพรรคชาติไทยยุบพรรคมัชฌิมายุบพรรคพลังประชาชนเนี่ย อันนั้นมันยุบด้วยกฎหมายอะไรมีข้อหาอะไรอาจารย์จำได้ไหม
จำได้เลยครับอาจารย์ ผิดพรบเลือกตั้ง
อ๋อ
ชัดเจนเลยครับอาจารย์ยุบพรรคไทยรักไทยอาจารย์คงจำได้ใช่ไหมครับ
อืม
ที่เขาไปจ้างพรรคเล็ก
มาลงเป็นทำทีเป็นแข่งกับไทยรักไทยเพื่อให้ดูมีการแข่งขันโอ้
ใช่ มีการจ่ายเงินจ่ายทองมีพยานหลักฐานกันชัดเจน
อืม
และศาลก็ตัดสินยุบพรรคไทยรักไทย
อ้าวแล้วที่ยุบชาติไทยมัชฌิมาแล้วพลังประชาชนล่ะ
อ้าวก็เหมือนกันครับโกงการเลือกตั้งเลยครับ
โอ้กรรมการบริหารพรรคโกงการเลือกตั้งเอง
ชัดชัดจะจะเลยครับ
โอ้
นะเพราะ
อันนี้ผิดพรบการเลือกตั้ง
ใช่ครับ
อ้าวแล้วที่ประชาธิปัตย์เขาบอกสามสิบเก้าล้านนี่ล่ะ
มันเป็นเรื่องผิดพรบพรรคการเมืองคือใช้เงินผิดประเภท มันคนละเรื่องคนละข้อหาคนละประเด็นเลยไหมครับอาจารย์
โอ้
แล้วมันจะมาเปรียบเทียบกันได้ไหมแต่ถ้าเปรียบเทียบว่าพรรคพลังประชาชนโกงเลือกตั้งโดยซื้อเสียง
อืม
และพรรคประชาธิปัตย์ โกงการเลือกตั้งโดยซื้อเสียงโดยกรรมการบริหารพรรคเหมือนกับคุณยงยุทธ
อืม
เหมือนกันนะครับ
ยงยุทธไหน
ยงยุทธ
ติยะไพรัตน์อ่า
ติยไพรัตน์ ถ้าแบบนั้นเนี่ยผมว่าเทียบเคียงกันได้เลยครับ
อ่า
นี่มันคนละเรื่องเลยครับและเอามาเทียบเคียงกันว่าอาจารย์อาจารย์ว่ามันจะไปได้อย่างไร
แล้วคนอย่างจาตุรนต์ฉายแสงก็ยังพูดไม่ใช่เหรอ ว่าต้องยุบพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกับยุบพรรคอื่นๆไม่อย่างนั้นต้องถือว่าศาลสองมาตรฐานเคยได้ยินไหม
ได้ยินครับอาจารย์ถ้าผมจะเปรียบเทียบเอาง่ายๆ ผมเนี่ยมันหมาหางด้วน
อืม
ผมมันเป็นหมาหางด้วน เพราะฉะนั้นหมาตัวอื่นๆต้องตัดหางด้วยมันจะได้หางด้วนเหมือนผม
อ๋ออย่างนั้นนะ
มัน ผมไม่เข้าใจว่ามันอะไรกันนักหนาเวลาที่เขาจะพิจารณาคดีเนี่ยอาจารย์ครับ
อืม
เขาจะต้องดูข้อหา
ครับ
ว่าข้อหานั้นน่ะมันข้อหาอะไร
อืม
ผิดตัวบทกฎหมายใด
อืม
และก็ต้องดูพยานหลักฐาน
อืม
แล้วก็ต้องดูข้อเท็จจริงและดูข้อกฎหมายครับแล้วจึงวินิจฉัยและตัดสินคดีไป
ตกลงจะลงโทษอย่างไรกฎหมายก็เขียนระบุไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าลงโทษยุบแล้วกรรมการบริหารพรรคจะถูกตัดสิทธิทางการเมืองหรือไม่แต่ละกฎหมายก็ต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตกลงเขาจะเอาให้เหมือนกันน่ะ
มันมันไม่ได้เลยครับอาจารย์ มันไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันผิดไอ้นี่ก็เลยต้องผิดไอ้นั่นถูกไอ้นี่ก็เลยต้องถูก
เอ้าก็ ก็ตัวเรามันไม่มีหางแล้วนี่ <laughs> อ้าวถ้างั้นมันจตุพรพูดทีเดียวเนี่ยมันมีปมย่อยเยอะเลยมันมีอีกปมหนึ่งปมที่สามที่จตุพรพูด บอกว่าถ้าไม่ยุบพรรค ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้ระวังให้ดี จะเปิดคลิปเฉาเฉายิ่งกว่า ผู้การจังหวัดตากอีกแล้วจะอยู่กันไม่ได้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะพินาศเลยเนี่ยอาจารย์จะว่า
จะหายนะเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
เออการพูดอย่างนี้เนี่ย ในทางกฎหมายเนี่ยคิดว่าอย่างไง
ผมลองให้อาจารย์เปรียบเทียบนะ
อืม
แกจะให้ฉันร่วมเพศไหม
อืม
ถ้าแกไม่ยอมให้ฉันร่วมเพศ
อืม
ฉันจะเปิดคลิปแล้วก็จะแพร่ไปในเว็บให้หมด
อ๋อเป็นการข่มขู่กันโชค หรือบีบบังคับใจอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
อาจารย์พฤติกรรมของไอ้ชายโฉดคนนี้อาจารย์เห็นว่ามันเป็นยังไงมันชั่วมันโฉดไหม
อืม
ประการต่อมาแกจะให้ตังค์ฉันไหม
อืม
ถ้าไม่ให้ตังค์ฉัน ฉันจะแฉ ว่าแกเนี่ยเคยมีอะไรกับใคร
อืม
คนแบบนี้อาจารย์ดูซิมันเป็นยังไงครับ
ไอ้นี่ที่เขาเรียกว่าแบล็กเมย์ใช่ไหม
ใช่เลยครับ <laughs> เนี่ย
โอ้
นี่เหมือนกันพฤติกรรมของนายจตุพรเนี่ยมันเป็นลักษณะกดดันกรรโชกหมิ่นศาลข่มขู่แล้วก็คุกคาม
อืม
เหมือนกับต้องการจะให้ศาลเนี่ย ไม่มีอิสระในการวินิจฉัยพิพากษาคดี
ถ้าเองไม่ยุบพรรคเองโดนแน่
โดนแน่เลยครับ
อ๋อมันมีคำพูดอย่างนี้เลย
แน่เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการดูหมิ่นศาลอย่างชัดเจน
เอาแล้วถ้าหมิ่นศาลแล้วเนี่ยใครต้องทำอะไรยังไง ต้องให้ใครไปแจ้งความไหมหรือหรือเจ้าหน้าที่ทำได้
หนึ่งตัวศาลรัฐธรรมนูญเองก็สามารถที่จะแจ้งความได้
อืม
หรือเลขาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็แจ้งความได้
อืม
รวมทั้งการกระทำดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการดูหมิ่นองค์กร
อืม
เป็นความผิดอาญาแผ่นดินเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็สามารถที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายก็สามารถที่จะดำเนินการได้อยู่แล้วครับไม่จำเป็นจะต้องมีการร้องทุกข์กล่าวโทษก็ได้อาจารย์
อืม อ๋อแต่ยังไม่เคยเห็นมีใครทำอะไรเลยนะเนี่ยพูดมาตั้งหลายวันแล้ว
ก็นั่นน่ะสิครับเหมือนกับกำลังจะเอ๊ะยอมรับการข่มขู่ของไอ้หมอนี่หรืออย่างไร
อืม
ผมว่าจะต้องมีการจัดการไม่อย่างนั้นก็พูดกันพล่อยๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆอาจารย์ครับ
เอ้าถ้าคนเขาอาจจะเห็นว่ามันเป็นถึงสสก็เลยไม่ค่อยอยากจะเอาเรื่องเอาราวจะว่ายังไง
คือถ้าเขาคิดอย่างนั้นผมว่าโอเคนะก็เขาก็ยังให้เกียรติ
อืม
แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับมันเลยอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ
<laughs> เอ้าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดจตุพรมีคลิปจริงล่ะแต่ว่า
เออ
กักไว้ไม่ยอมเปิดล่ะเออหรือว่าคลิปจริงมันไม่มีแล้วก็พูดลอยๆไปอาจารย์ว่าจะวิเคราะห์ว่ายังไง
ผมว่าถ้ามีเนี่ยต้องรีบเปิดเลยนะอาจารย์
อืม
เพื่อจะได้แฉเห็นกันจัดจะไปเลยว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเจ็ดคนเนี่ยเป็นคนที่ใช้ไม่ได้มีคุณธรรมจริยธรรมไม่เหมาะที่จะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
เราเป็นสสเป็นฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่ตรวจสอบไหมอาจารย์
อืม
มีหน้าที่ในการตรวจสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเห็นว่าองค์กรอิสระหรือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีความประพฤติที่ไม่เหมาะสมต้องรีบจัดการและต้องรีบเปิดออกมาให้สาธารณชนเนี่ยได้รับรู้การที่คุณกักและเก็บไว้เนี่ยผมถือว่าคุณนั้นไม่ทำหน้าที่ของนิติบัญญัติและถือว่าคุณนั้นไม่ต่างอะไรกับนักแบล็กเมย์คนหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม โอ้ มีคนเขาบอกว่าเกรงว่าไอ้คลิปดังกล่าวมันยังตัดต่อไม่เสร็จ เลยพูดออกมาก่อนเหมือนกับคลิปเสียงนายกนะ
อ๋อ
อ๋อจำได้ไหมว่าตอนนั้นคลิปเสียงนายกก็มีการตัดต่อแล้วก็มีการพิสูจน์กันจนเสียหน้าเสียตาไปทีนึงแล้วเที่ยวนี้คลิปมันยังตัดต่อไม่เสร็จเลยยังให้ดูไม่ได้
อ๋อ อ๋อ <laughs> ก็น่าจะเป็นไปได้เพราะคนพวกนี้อาจารย์
อืม
ขนาดตัดต่อนี่ยังกล้าเอามาเปิดเผย
อืม
นี่เข้าใจว่าถ้ามีของจริงนะอาจารย์
ครับ
คงเอามาเปิดเผยแล้ว
อืม
แสดงว่ายังตัดต่อไม่เสร็จอย่างที่อาจารย์ว่าละมั้ง <laughs>
ครับ